ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์เพื่อความมั่นคงของประชาชน ช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านรับฟังรายการสามคนอลเวง
ครับพบกับพวกช่วงสุดท้ายของรายการสามคนอลเวงในสัปดาห์นี้ครับอ่ายังอยู่กับอาจารย์สอศิวรินทร์แล้วก็ดรเสรูวงศ์มันพวยครับวิทยากรประจำรายการของเราครับ ก็มาชวนคุยในเรื่องที่เป็นหน้าข่าวกำลังพีคเลยในช่วงนี้นะครับในต่างประเทศก็คือเรื่องของการจับขังแม่จานิวนะครับมาตราหนึ่งร้อยสิบสองนะครับหลังจากที่มีการร้องเรียนให้ไปสืบต้นสายปลายทางว่าจานิวเนี่ยเอาเงินที่ไหนมาเคลื่อนไหวอะไรยังไงปรากฏว่ามีกรณีการจับกุมตัวคุณบุรินทร์ติงเข้าไปแล้วครับมีหลังไมค์ไปที่แม่ของจานิวแล้วก็มีคำตอบคำถามหลังไมค์ที่เป็นข้อความหมิ่นนั้นนะครับทำให้เกิดคดีหนึ่งสองขึ้นมาทางดรเสรูมีความเห็นว่าไงกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มจานิวแล้วก็พ่วงโยงไปถึงคดีมาตราหนึ่งสองกับคนรอบตัวจานิวเนี่ยครับ
ค่ะ คือเอาดูง่ายๆจ่านิวเป็นยังไง
ฮะ
แม่มันก็ต้องเป็นอย่างนั้น
อ๋อ
เหมือนต้นมะม่วง
ฮะ
มะม่วงเปรี้ยว ลูกมันยังไงก็ต้องเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ลูกไม้ต้องหล่นไม่ไกลต้น
ถูกต้องค่ะ
อืม
และอีกอย่างหนึ่งนี่นะคนพวกนี้ไม่รู้จักจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่แล้ว โดยกมลสันดานของพวกนี้ดูจากหน้ามันก็รู้หน้าดำๆแสดงว่าพวกนี้เป็นพวกชนใช้แรงงานเป็นพวกชั้นล่างเป็นพวกรากหญ้าไม่มีการศึกษา
อืม อืม
จ่านิวก็ไปเรียนที่ธรรมศาสตร์กี่ปีตอนนี้ยังไม่จบเลยใช่ไหมฮะกี่ปีแล้วเจ็ดปี
ฮะ ไม่แน่ใจว่ากี่ปีแล้ว
อ่ะแล้วทีนี้เนี่ยไปเรียนก็เปลืองกระดาษที่ใช้เรียน เปลืองน้ำหมึกที่ใช้เขียนเปลืองอากาศที่ใช้หายใจ
ฮะ
คนพวกนี้เนี่ยทำทุกอย่างเพื่อเงินอยู่แล้ว กรณีของแม่จ่านิวที่โดนจับไปเพราะว่าไปพูดคำว่าจ้า
ฮะ ฮะ
ไปตอบความคิดเห็นใน เฟซบุ๊ก
ฮะ
ซึ่งคำว่าจ้าคำเดียวมันก็เป็นคำที่ยืนยันได้ชัดเจนแล้วว่าเห็นด้วยกับสิ่งนั้น
จ้าอ่าอ่า
ใช่ไงจะว่าเออคุณชื่อนี้ใช่ไหม
จ้า
จ้าก็แปลว่าใช่
อ่าก็แปลว่าคุณชื่อนั้นนะ
ใช่ไหมแสดงว่าแม่จ่านิวก็มีความคิดที่เป็นภัยต่อสถาบันพระมหากษัตริย์เหมือนกัน
โอ้อย่างนี้นี่เองครับก็เลย
อย่างลูกเหมือนกันจานิวเนี่ยมันเนียน
ครับ
มันทำอะไรมันอันนี้ฉลาดหน่อยมันรู้กฎหมายเพราะมันเรียนรัฐศาสตร์มันจะทำอะไรภายใต้กรอบโดยที่ไม่สามารถที่จะเล่นงานมันได้
อ๋อ ฮะ อ่ามสิบสี่ก็เอามันไม่อยู่เอา
ใช่
มอะไรก็ได้มันไม่ได้
เพราะมันมีที่ปรึกษาก็คืออาจารย์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ที่เป็นพวกหางแดงทั้งหลาย
อ๋อ
คือพวกนี้จะชอบชักจูงชักใยลูกศิษย์ให้ทำอะไรแต่สิ่งที่มันผิดผิด
ชัดเจน
แก่ไม่รู้จักอยู่ส่วนแก่ ไอ้พวกเด็กพวกนี้ก็เหมือนกันแทนที่จะไปทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติกลับไม่ทำ
อืม มาปั่นป่วนอยู่นั่นแหละนะ
สร้างแต่ความวุ่นวายทำให้คนเนี่ยเขาเบื่อหน่ายต้องการอะไรคุณรู้ไหมต้องการมีชื่อเสียงต้องการออกหน้าสื่อออกหน้าทีวีเพราะอะไรรู้ไหม
ค่ะ
เวลาไปออกทีวีทีหนึ่งมันได้เงินไง มันได้เงินมันได้ของกินฟรีด้วยเพราะคนพวกนี้คนไม่มีหัวนอนปลายตีนครอบครัวไม่มีอันจะกินเนี่ยมันก็ต้องหากินด้วยวิธีนี้
อืม ฮะ ก็คือทำมาหาเลี้ยงชีพด้วยกันทำอย่างนี้นะ
ใช่ไปรับเงินทักษิณมาไปเอาเงินของพานทองแท้มาและก็มาเคลื่อนไหวพอถูกจับปั๊บ้
ฮะ โอ
คุณคิดดูว่าปัญญาคนแบบนี้มันจะเอาเงินมาจากที่ไหนใช่ไหมคะ
ชัดเจนเลยว่าต้องถูกจ้างมา
ถ้าเกิดว่ามีความรู้มีการศึกษาแบบเดียนที่เป็นด็อกเตอร์เนี่ยเดียนจะไม่ว่าอะไรสักคำเลยใช้ตำแหน่งตัวเองประกันออกมา
มีฐานะสังคมอยู่แล้วนะ
ใช่คือพวกนี้ไม่มีอะไรปั๊บเสร็จแล้วก็ต้องไปรับจ้างทำเงี้ย
ฮะ
ไปเอาเงินเข้ามาประกันห้าแสนออกมาอะไรอย่างนี้ก็สบายเลยไง
คนจนอะไรมีเงินประกันนะห้าแสน
ใช่ไงคุณไปดูที่บ้านจานิวไงตอนนั้นที่มีข่าวไงมันจะมีเครื่องซักผ้า
ฮะ ฮะ
มันจะมีทีวี
จักรยานด้วย
มันจะมีจักรยานมันจะมีโอ้โหสารพัดเครื่องใช้ไฟฟ้า
ฮะ
ปัญญาเอามาจากที่ไหนถ้าไม่รับเงินทักษิณชินวัตรมาซื้อมึงจะเอาเงินมาจากที่ไหนมาซื้อใช่ไหม
ฮะ
ดูจากสถานะทางครอบครัวแล้วคุณไม่มีปัญญาที่จะซื้อพวกนี้ได้
แน่นอนครับ
เงินเดือนคุณทั้งชีวิตยังไม่เท่ากับเงินเดือนที่เดียนได้เดือนเดียวจากการเป็นด็อกเตอร์
ครับ
ฉะนั้นแล้วพวกนี้ก็เลยต้องทำแต่สิ่งที่มันผิดผิดกลับตัวกลับใจซะลูกนะ
ชัดเจน
จ่านิวก็กลับตัวกลับใจ
ครับ ฮะ
หันกลับมาทำดีเพื่อประเทศชาติถ้าคิดไม่ออกบอกไม่ถูกเดินมาหาเดียนเดี๋ยวเดียนจะสั่งสอนจะอบรมบ่มนิสัยจะดัดสันดานให้
ฮะ อ๋อ ครับอยากให้โอกาสนะครับ
ยังให้โอกาสอยู่ฉะนั้นแล้วเดียนพูดด้วยความหวังดีว่าคุณยังมีโอกาสที่จะปรับตัวปรับใจได้อันนี้แค่จับแค่แม่
อ่า
ต่อไปจะเอายายคุณมา
อ่า
ถ้าคุณไม่ยอมหยุด
น้องสาวอีก
จะเอาน้องสาวมาถ้าไม่ยอมหยุดเอามาทั้งโคตรเง่าสักหลัดไอ้ที่ตายอยู่ในหลุมก็จะไปขุดกระดูกขึ้นมาเพื่อที่จะเอามาเป็นบทเรียนให้กับสังคมได้เห็นว่าคนประเภทนี้ไม่สมควรที่จะมีที่ยืนในประเทศไทยค่ะ
ฮะ ครับ อ่าทางอาจารย์สอเสรีมีความเห็นว่าไงครับเรื่องการจับแม่จ่านิวไปขังจากมาตราหนึ่งร้อยสิบสองที่ว่าจ่านิวไม่ยอมหยุดเคลื่อนไหวแล้วมีมาตราอะไรก็เอาไม่อยู่นะครับ
ฉันก็ไม่เข้าใจนะไอ้เครื่องซักผ้าเนี่ยมันแพงเท่ากับเครื่องปฏิกรณ์ปรมาณูหรือจรวดเอ็กโซเซ่ไง
เอามันก็ต้องใช้เงินมหาศาลเหมือนกันนะ
มันก็ต้องใช้มหาศาลมาเครื่องกี่ตังค์ มันเครื่องหนึ่งราคาเท่ากับรถจากัวเหรอฮะ เท่ากับรถปอร์เช่เหรอ เครื่องซักผ้าสี่ห้าพันบาท ทุกคนมันค่าใช้เครื่องซักผ้าหมดเลย ใครจะไปซักมือยกเว้นคนที่เขาสะอาดจริงๆเขามีเวลาเยอะเขาก็สะอาด เขาเสื้อผ้าน้อยลูกสามคนยายหนึ่งคนเสื้อตัวเองอีกลูกชายอีกทั้งหมดห้าหกคนนะซักเสื้อผ้าใช้มือแล้วกินเมื่อไหร่จะทำงานได้ ไอ้เรื่องนี้มันไร้สาระจริงๆนะ การจับแม่จะนิวนะมันเป็นดัชนีเป็นประหลอดวัดเป็นอินเด็กซ์ วัดถึงความเสื่อมสุดๆไอ้คำว่าจ้าคำหนึ่งมึงไปจับจบแล้ว คำว่าจ้าคำหนึ่งมันเป็นคำบอกว่าจ้าจ้าบางทีก็พูดมาคือก็คือรับรู้เลยจ้าแล้วมันไม่ยอมเปิดเผยที่มันพูดพูดอะไรไม่และถามคำหนึ่งนะ
ฮะ
ตำรวจนี่นะขอโทษในคดีเนี่ยทนายเขาบอกว่าตำรวจเนี่ยพนักงานสอบสวนบอกว่าให้ประกันเพราะมันไม่มีมูล
อืม
กล่าวว่าอะไรไม่ประกัน เขาเรียกว่าผู้บังคับบัญชาไม่ให้ประกัน
ฮะ
ผู้บังคับบัญชาซึ่งไม่ได้มาสอบนะสั่งเป็นนโยบาย
เขาบอกว่าเกรงจะหลบหนีว่า
หลบหนีหาแล้วมันมีลูกสามคนลูกเล็กๆไอ้ตานี่คนเป็นสี่มียายอีกมันจะหนีไปไหน
คดีอัตราโทษสูงเขาเกรงว่าจะหลบหนีครับเพราะว่าเป็นคดีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ
ขอโทษนะมันจะหลบได้ยังไงแล้วหลบแล้วลูกทำอะไรกิน มันต้องดูความเป็นจริงนะนี่หาเรื่องยัดคือขู่ให้กลัวพูดง่ายๆว่าเล่นงานลูกอะไรก็เล่นงานแม่มาแสดงถึงความเสื่อม มันยังดีที่มันให้ประกันถ้าไม่ประกันก็โอเคก็ดี เพราะอะไรวะผู้หญิงคนหนึ่งนะมีลูกสามคนลูกสาวและลูกชายแล้วยายเลี้ยงนะทำหากินนะตอนจะนี้ออกมาเนี่ยก็ได้ข่าวว่าลำบากทำงานก็โดนคนเขาไล่เขาไม่รับ
ฮะ
เขาบอกว่าคดีหนึ่งหนึ่งสองมึงไปหมิ่นเจ้าซึ่งเจ้ามันเหี้ยมันโหด ถ้าเจ้าใจดีมันจะไม่เกิดเรื่องอย่างนี้หรอก เพราะฉะนั้นในคดีจับแม่จะนิวมาแสดงถึงความพินาศความพินาศที่ทำให้สติปัญญาเสื่อมความกลัวทำให้เสื่อม ปลายรัชกาลมันหมดแล้ว ปลายรัชกาลมาคงเมืองอะ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
รัชกาลนี้สมัยก่อนๆไม่ขนาดนี้นะ
คือไม่มีความประนีประนอมหรือยังไงครับ
สมัยก่อนๆฆ่ากันตายปีนึงเป็นห้าร้อยคนนะเผาศพพระศรีมหาธาตุฐานตำรวจตายเนี่ยโดนผู้ก่อการร้ายฆ่าตายเนี่ย
ฮะ
เขาอีกยกโทษให้หมดเลย
จะโทษได้หมด
สมัยนี้คำเดียวคำว่าจ้าติดคุกต้องประกันห้าแสนต้องรุดไปรุดมา
มันคนละยุคกันหรือเปล่าครับมาเทียบกันก็
ยุคนั้นมันยังมีสมองยุคนี้มันไม่มียุคนี้มีแต่คนประจบคำว่าจ้าคำเดียวสิ่งนี้มันทำให้อะไรรู้ไหม ประเทศไทยมันตกต่ำทหารไทยถูกด่าศาลไทยถูกกระทืบกษัตริย์ไทยก็เสื่อมนะกษัตริย์ไทยมีใครคบตอนนี้เนี่ยนะมันเละเทะถามอาจารย์นิวเรียนมาไม่จบจารย์นิวมันเรียนที่ไหนเรียนธรรมศาสตร์
ฮะ
ธรรมศาสตร์มันสร้างจากอะไร เจ้าสร้างสถานสร้างธรรมศาสตร์มันสร้างเงินภาษีของประชาชน เขาสอนว่าเรารักธรรมศาสตร์เพราะธรรมศาสตร์สอนให้รักประชาชน
ฮะ
ที่น่าภูมิใจที่สุดคือว่าจ่านิวมีแม่ที่เป็นนักประชาธิปไตย
ฮะ
นักข่าวเขาถามว่าคุณแม่ถูกจับแล้วจะสู้ไหม
ฮะ
คุณแม่บอกว่าในเมื่อลูกสู้แม่ก็ต้องสู้
อืม
ลูกสู้แม่ก็ต้องสู้วันนี้นะครับคือสิ่งที่มีคุณค่ามหาศาลเลย
ครับ
อันนี้คือแม่ที่แท้จริงไม่ใช่แม่สิบสองสิงหาเลย
อืม
ไม่ใช่แม่องค์เพชรซาอุด้วย อันนี้คือแม่ของฝ่ายประชาธิปไตยเหมือนแม่ของคุณจิตรภูมิศักดิ์
อืม
คุณจิตรภูมิศักดิ์ไม่ยอมรับปริญญาจบจุฬาไม่ยอมรับปริญญา
ฮะ
จิตรภูมิศักดิ์ไปถามคุณแม่ ถามว่าคุณแม่ ผมไม่รับปริญญาคุณแม่เสียใจไหม
ฮะ
แม่จิตรภูมิศักดิ์บอกว่า ไม่รับแล้วสมัครงานได้ไหมทำงานได้ไหมได้
ฮะ
อันนั้นแหละคือคำตอบมึงจะไปรับทำไมกับกษัตริย์ที่มันยิงโลแปดกับกษัตริย์ที่ยึดอำนาจเนี่ยไปรับทำไมกับกษัตริย์ชั่วๆมันเป็นเสนียดเปล่าๆไม่รับก็ทำงานได้จริงไหมไอ้ที่รับแล้วตกงานแย่ๆไป
อ๋อ ก็คือยืนยันว่าเป็นเรื่องของความเสื่อมแล้วที่ว่าเอากฎหมายแบบนี้มาใช้กับการปราบปรามไม่ให้มีการเคลื่อนไหวต่อต้านของนักศึกษาในยุคปัจจุบันครับ เอาแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมีการลุกขึ้นมาต่อต้านกันเพิ่มจำนวนมากเนี่ยเขาจะไม่ต้องยัดหนึ่งหนึ่งสองให้แม่ทุกคนเหรอครับดรเสรีมีความเห็นว่ายังไงเขาลามไปถึงแบบเอาคดีไปยัดคนนั้นคนนี้แบบด้วยต้องการจะหยุดการเคลื่อนไหวเหรอครับ
คือเดียนก็ไม่เห็นว่าครอบครัวคนอื่นเขาจะมีปัญหามากเท่ากับครอบครัวนี้นะ
ฮะ
คือประชากรไทยเนี่ยคนไทยในประเทศไทยมีกี่คน
หกสิบเจ็ดล้านคนครับ
มีหกสิบเจ็ด หกสิบแปดล้านคน
ฮะ
ถ้าเกิดว่าจะเทียบกันแล้วพวกนี้เป็นพวกอะมีบ้านะ คือมันเป็นแค่
ส่วนน้อย
ส่วนน้อยเลยแหละน้อยมากๆเลยที่มีปัญหาจริงๆ
ฮะ
ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เขาก็ไม่เห็นมีปัญหาเขายังอยู่ได้
เขาก็ยอมรับได้โอเคกัน
เขายังไม่ตายก็ยังไม่มีใครโดนหนึ่งหนึ่งสองนะ
ฮะ
ใช่ไหมไอคนที่โดนเพราะมึงไปทำผิดหนึ่งหนึ่งสองไปหมิ่นพระบรมเดชานุภาพ
ฮะ
มีส่วนรู้ส่วนเห็นในการกระทำความผิด
เราไม่ห้ามไม่คัดค้านไม่ช่วยกันดูแลเป็นหูเป็นตาใช่ไหม
ใช่ไงแล้วถามว่าคนที่โดนเป็นคนส่วนใหญ่ของประเทศไหมมันก็ไม่ใช่
อืม
ในเมื่อคนส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นเดือดเป็นร้อนกับกฎหมายมาตรานี้
ค่ะ
แล้วจะไปยกเลิกทำไมจะไปแก้ไขทำไม
อืม
ไอ้คนที่ผิดก็ต้องยอมรับผิดต้องมีโทษตามกฎหมายระบุไว้ชัดเจนแน่นอน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณไม่อยากจะผิดกฎหมายมาตรานี้ก็อย่าไปทำ
ฮะ
อะไรที่มันเป็นสิ่งที่เขาห้ามเนี่ยนะก็อย่าไปทำ
ฮะ
ไอ้พวกนี้เป็นพวกดื้อไง ยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุเพราะว่าอะไรคุณรู้ไหมผลประโยชน์คือมันขึ้นบนหลังเสือแล้วมันลงไม่ได้
ฮะ
ไปรับเงินเข้ามาแล้วถ้าเกิดว่าไม่ทำให้มันสำเร็จเนี่ย
ก็ไม่ได้นะฮะ
ก็ไม่ได้อีกคือพวกนี้เนี่ยนอกจากอยากจะดังอยากจะมีเงินอยากจะมีชื่อเสียงแล้วเนี่ยความคิดมันก็ไม่ต่างอะไรกับนักการเมืองคือมันอยากจะไต่เต้าตัวเองขึ้นไปเป็นนักการเมือง คุณดูอย่างแม่อีน้องเกต
อ๋อ
พี่ชายน้องเกตไอ้พยาวอัคฮาตอะไรนะ
อืม อ๋อ
พวกนี้เขาอาศัยลูกที่ตายไปเนี่ยหากินทั้งนั้นเลย
อ๋อ
คือคนพวกนี้เนี่ยไม่ได้ต้องการที่จะสู้อะไรจริงๆจังๆหรอก
ฮะ
สู้เพียงเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองสู้แล้วรวยคุณเคยได้ยินไหม คุณเคยได้ยินไหมสู้แล้วรวยคุณไปดูดิพวกเนี้ยไปดูเงินในบัญชีของทนายอานนท์
อืม เขาส่งลูกตัวเองไปให้โดนยิงตายเพราะต้องการหวังเงินเท่านั้นครับ
คือลูกมันเนี่ยที่ไปมันโดนยิงเองโดนเสื้อแดงยิงกันเอง
อ๋อ
พวกชายชุดดำที่ทักษิณไปจ้างมานั่นแหละ
ฮะ
ยิงกันเองแล้วก็ไปโบยความผิดเป็นของรัฐบาลอย่างนั้นอย่างนี้ซึ่งมันไม่ใช่ความจริงเลย
ฮะ
และอีกอย่างหนึ่งคุณไปลองตรวจสอบบัญชีนะ อย่างบัญชีของทนายอานนท์เนี่ย เดียนเห็นแชร์มาในเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กโอ้โหเงินเป็นแสนนะคุณ
โอ้โห
และอาชีพทนายกระจอกกระจอกแบบนี้จะเอาเงินมาจากไหน
จะไปเอาอีกเงินมาจากไหนเออ
อ่าใช่ไหมว่าความก็ไม่รู้ว่าเก่งกาจขนาดไหน
เออ
ถ้าเก่งจริงก็ไปสอบเป็นผู้พิพากษาเป็นอัยการสิใช่ไหม
ใช่ทำไมไม่ทำ
เป็นพวกกระจิบกระจอกงอกง่อยชิบหายสภาทนายคงทนายควายเพื่อสิทธิมนุษยชนไอ้พวกนั้นก็กระจอกชิบหาย
ฮะ
และอีกอย่างหนึ่งเราเคยไปตรวจสอบบัญชีไหมเส้นทางรายรับรายจ่ายของพวกจานิวของแม่จานิวไหมว่ามาจากไหนก็ไม่เคย
อืม ฮะ
เนี่ยถ้าเกิดว่าเดียนเสนอให้พณท่านพลเอกประยุทธ์นี่นะคะตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่งเลย
ตรวจสอบกันให้รู้เลย
เอาเป็นวาระแห่งชาติตรวจสอบเส้นทางการเงินของนักกิจกรรมเสื้อแดงทั้งหมดในประเทศไทย
อืม
ว่าเอาเงินมาจากไหนเป็นท่อน้ำเลี้ยง
เรื่องคนแรกที่แม่จ๋านิว
เริ่มก่อนเลยเอาอันดับแรกไปยึดมาก่อนเลยจักรยานพัดลมตู้เย็นเครื่องซักผ้าคอมพิวเตอร์น่าจะมีปัญญามีนะ
คอมพิวเตอร์ อ๋อเขาเขายึดไปหมดแล้วมั้ง
มันต้องมีอีกสิ
อ๋อ
มันต้องมีอีกว่าพวกนี้มันได้เงินมาเรื่อยๆยึดมาให้หมดถ้าเกิดไม่งั้นต้องจับของกลางก็คือบ้านด้วยเพราะว่าพวกนี้เอาเงินที่ไหนมาสร้างบ้าน
ฮะ
เลือกเป็นเงินค่าจ้างฉะนั้นแล้วทุจริตคอร์รัปชันพวกนี้เข้าข่ายคอร์รัปชันนะ
ก็คือรับจ้างมาปั่นป่วนประเทศ
เอาเงินจากนักการเมืองที่โกงเอาเงินจากนักโทษหนีคดีอะคุณแล้วมาทำบ้านแสดงว่าพวกนี้รับของโจร
ทำลายความมั่นคงของรัฐด้วยนะครับ
ต้องยึดบ้านมันมาเสื้อผ้าที่ใส่ต้องไปดูว่าอันไหนที่หาด้วยน้ำพักน้ำแรงเช่นไปขอทานอ่าไปรับจ้างเขียนหนังสืออันเนี้ย ถึงเอาไว้ให้แต่อันไหนที่ไม่มีที่มาที่ไปของเสื้อผ้าต้องยึดไว้เป็นของกลางให้หมดฉะนั้นแล้วเดียนเสนอให้ใช้กฎหมายเชือดไก่ให้ลิงดูเอาให้มันจริงจังให้มันเข็ดขยาดจนไม่กล้าที่จะออกมาพูดวิพากษ์วิจารณ์ทำลายประเทศชาติอีกค่ะ
ฮะ เราไม่ต้องกลัวต่างประเทศเขาคัดค้านอะไรแล้วครับ
ก็เดียนบอกแล้วว่าต่างประเทศมันไม่ใช่พ่อจะไปสนใจทำไมฮะ
อ่าอ่าโอเคก็ไม่ต้องสนใจนะครับก็ทางดรเสรีแกก็ยืนยันว่าทำไปเถอะที่นี่มันประเทศไทยนะครับอ่าทางอาจารย์สอศิวลึงความเห็นว่าไงทางดรเสรีแกบอกว่าทำไปเถอะที่นี่มันทำได้นะครับเพราะว่าเรื่องของการปราบโกงมันก็เป็นเรื่องปกติแล้วคุณทักษิณทำอะไรมามันก็เป็นผิดหมดแล้วล่ะ
ไอ้เสรูมันพูดถูกอยู่ประโยคหนึ่ง
เนี่ยฮะ
มันบอกว่าคนส่วนน้อยเท่านั้นที่มีปัญหาอันนี้เรื่องจริงเนี่ยยอมรับมันพูดถูก
อ่าอ่าใช่ใช่ใช่ ยังไง
คนส่วนน้อยที่มีปัญหาที่แพ้ไม่เป็น ที่ไม่เคารพกติกาและยังเสือกฉีกกติกาด้วยนะ คนส่วนน้อยเวลาแพ้สร้างสถานการณ์ shutdown Bangkok ขัดขวางการเลือกตั้งเนี่ยคนส่วนน้อย ถ้ามึงเป็นคนส่วนมากพี่กลัวทำไม จะไปฉีกทำไมรัฐธรรมนูญฉบับไหนมันก็ชนะจริงไหม มึงอุตส่าห์เขียนขึ้นมาปฏิวัติสองห้าสี่เก้าร่างรัฐธรรมนูญสองพันห้าร้อยห้าสิบ
ฮะ
ยังเสือกแพ้ยิ่งลักษณ์อีกแพ้สารพัดแพ้ แพ้แล้วไม่ยอมแพ้จนได้ยึดอำนาจอีกรอบหนึ่งอันนี้มันพูดถูกอยู่ประโยคหนึ่ง เป็นเรื่องคนส่วนน้อยมันขัดกันครับประชาธิปไตยไม่ต้องเหมือนกันมันเหมือนกันไม่ได้แล้วให้เหมือนกันเนี่ยมันไม่มี
ฮะ
อีกร้อยชาติอีกพันปีแสงก็ไม่มีครับ
ไม่มีทางเหมือนกันได้ฮะ
มันเหมือนกันไม่ได้มันเป็นธรรมดาสิ่งมีชีวิต มนุษย์มันมีสมองมันเห็นแตกต่าง ถ้าไม่อย่างนั้นมันจะมีดนตรีหลายประเภททำไม บางคนดูงิ้วดูหนังดูลิเกดูละครเดี๋ยวนี้บางคนมาฟังเพลงฉ่อยก็มี บางคนชอบสไตล์ลูกทุ่งบางคนก็ชอบสไตล์โฟล์กสไตล์ฮิปฮอปสไตล์อะไร metal heavy
ฮะ
มันมีสารพัดกินขอโทษนะคุณไปกินอาหารนี่ไม่เหมือนกันเลยบางคนชอบอาหารไทยอาหารไทยแต่ละอย่างก็ไม่เหมือนกันอีก
ฮะ
มันมีทั้งต้มทั้งยำทั้งเผ็ดทั้งไม่เผ็ดทั้งจืดข้าวหวานมีหมด อาหารฝรั่งก็มีสารพัดที่จะมี ซึ่งไม่เหมือนกันเลย การกินการอยู่ความเชื่อก็เหมือนศาสนาก็ไม่เหมือนกันครับศาสนาเดียวกันยังมีหลายนิกายเลยจริงไหม
จริงครับ
แม้แต่การประชาธิปไตยคุณดูฮิลลารีคิน
ก็มีหลายรูปแบบ
ฮิลลารีคลินตันกับทรัมป์คนละโยชน์เลยมันก็ยังมีให้คุณเลือก
ฮะ
บางคนชอบทรัมป์บางคนเกลียดชิบหายเลยจะชกหน้า
ฮะ
มันก็ยังอยู่ด้วยกันได้ฉะนั้นไอ้ความเหมือนเนี่ยมันไม่มีครับความแตกต่างมันมีแต่บางครั้งเนี่ยอยู่ได้ด้วยกติกาครับเสียงข้างมาก เขาเลือกใครก็จบใช่ไหมมันเอาให้มันเหมือนที่สุดไปให้ที่สุดไม่โกงนะเอาอะไรมาพูด ไอ้คำว่าไม่โกงคือคำพูดของคนขี้แพ้ครับแพ้แล้วไม่รู้ทำไงมึงพวกมึงโกง พวกมึงโกงโกงอะไรไม่รู้ละมึงเป็นนายทุนไม่รู้ละมึงขี้โกงมึงหน้าเหลี่ยมมึงต้องโกง แพ้ไม่เป็นนะเนี่ยคือปัญหากับคนส่วนน้อยที่ฉีกกติกา มาทำให้คนส่วนใหญ่ไม่ยอมแล้ววิธีการเดียวครับคือต้องสร้างกติกาซึ่งทุกคนเคารพแต่มันกำลังสร้างกติกาซึ่งไม่ใช่กติกาเนี่ย กติกาที่เสียงส่วนน้อยชนะเสียงส่วนใหญ่มันมีไม่ว่าประเทศไหนมีกติกาที่องค์กรอิสระไม่กี่คนในอำนาจเหนือรัฐบาลทหารไม่กี่คน
คนเหนือเสียงที่เป็นโจรไม่ใช่ครับ
มันพูดเพราะว่าพวกมันเป็นโจรแต่มันอ้างคนอื่นเป็นโจร มันพูดประชาชนส่วนใหญ่เป็นโจรประชาชนส่วนใหญ่แล้ว ซื้อเสียงมีแต่พวกมันคนส่วนน้อยที่เป็นคนดีเพราะฉะนั้นมันดูถูกมนุษย์ด้วยกันเนี่ย มันดูถูกมนุษย์ว่าไม่เท่าเทียมกันโง่โกงไม่ดีขี้เกียจเลวแล้วมีพวกมึงเท่านี้เป็นคนดี
ฮะ
ไอ้นี่คือหลักการคิดที่แท้จริงคือไม่เคารพความเท่าเทียมซึ่งมันเป็นอยู่ใช่
ฮะ
แต่สิ่งสำคัญคือมันมีกติกาให้อยู่ด้วยกันครับ
ฮะ
เขาได้พิสูจน์มาแล้วว่ามันไม่ได้ดีที่สุดหรอก
อืม
เสียงส่วนใหญ่ไม่ได้ดีที่สุดแต่เสียงส่วนใหญ่มันจะทำให้กำเนิดสิ่งที่ดีขึ้นเรื่อยๆประชาธิปไตยมันทำให้มีอนาคตเพราะว่าหมุนเวียน
อื ม ฮะ
ไอ้สิ่งที่ไม่หมุนเวียนแบบเกาหลีและแบบราชวงศ์จักรีนะมันก็ไปอย่างเงี้ย
ฮะ
แย่ลงเตี้ยลง เพราะฉะนั้นนะอย่าสักแต่ว่ามาสอนคนอื่น กษัตริย์เป็นบุคคลสาธารณะเพราะกษัตริย์เนี่ยกินเงินเดือนประชาชน
ฮะ
กษัตริย์ใช้งบละปีหนึ่งหมื่นแปดพันกว่าล้านวันละห้าสิบล้านเนี่ย
ฮะ
ห้าสิบล้านเนี่ยเสร็จแล้วประชาชนห้ามแตะต้อง สมมติว่ากษัตริย์คนหนึ่งนะกษัตริย์แบบเนี้ย รวยที่สุดในโลกหักหลังประชาชนไม่เสียภาษี ให้ทหารยึดอำนาจ และประชาชนเนี่ยวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้เนี่ย ผมถามคุณคำหนึ่งนะดีเจจรจักร
ฮะ
จะมีไว้ทำไมวะกูถามมาคำหนึ่งมึงก็เสียเงินมหาศาลแล้วมันรวยที่สุดในโลกสอนให้มึงพอเพียงให้ทหารยึดอำนาจ มันทำให้ประเทศนี้ชิบหายหมดแล้วเนี่ย
โอเค โอเค
จะเอาวะเหรอ
โอเคโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่รายการจะมีคดีกันไปมากกว่านี้นะครับก็เดี๋ยวสำหรับสัปดาห์นี้เราก็จะพักกันไว้เท่านี้ก่อนแล้วเดี๋ยวในสัปดาห์หน้าเราก็จะมีประเด็น ดูเด็ดเผ็ดมันก็มาพูดคุยกับท่านอาจารย์สศิวลึงกับท่านดรเสรูในสัปดาห์หน้ากันเช่นเดิมนะครับก็ สำหรับรายการในสัปดาห์นี้ผมดีเจจอห์นจักรก็อาจจะต้องขออำลาพี่น้องไปก่อนนะครับแล้วก็ทางดรเสรูมีรายการทิ้งท้ายกับท่านผู้ฟังรายการเราบ้างไหมครับ
ค่ะก่อนที่จะจากกันไปในสัปดาห์นี้นะคะเดียนก็อยากจะให้ประชาชนคนไทยนะเชื่อมั่นมั่นใจนะคะ
ฮะ ฮะ
ต่อรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่ายังไงเนี่ยต้องพาประเทศชาติไปสู่ความเจริญแน่นอนค่ะ
ขอให้ไว้ใจนะครับทางอาจารย์สศิวลึงมีอะไรทิ้งท้ายสักนิดหนึ่งไหมครับ
รัฐบาลทหารพม่านะเขาพิสูจน์มาห้าสิบปี ท่านเต็งเส่งท่านตานฉ่วย
ฮะ
สมัยประเทศไทยรัฐบาลสฤษดิ์ถนอมประภาส
ฮะ
ตอนนี้ก็เกาหลีเหนือนะถ้าคุณมั่นใจเผด็จการว่ามันดีกว่า ก็มั่นใจไป
อ่า
อนาคตลูกหลานคุณนะเป็นเกาหลีเหนือชัวร์คุณจะยอมเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนตอนนี้คุณมาถึงทางแยกแล้วนะ คุณจะไม่สู้จะเป็นเกาหลีเหนือจะเป็นตานฉ่วยเต็งเส่งสมัยก่อนก็เป็นไปนะครับ อนาคตลูกหลานอยู่คุณแล้วคุณไปต่อเพราะแล้วก็ว่าคุณจะเลือกอะไรตรงนี้นะครับ
โอเคครับก็สำหรับสัปดาห์นี้ก็ดูเด็ดเป็นมันเช่นเคยนะครับก็พบกับพวกเราได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับกับรายการสามคนอลเวงครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สามคนอลเวง
Who let the dogs out?
อ้างความขัดแย้งเพื่อเข้ามายึดอำนาจ พวกเขาวางมา รวมรัฐบาลมานานหลายปี อ้างเรื่องโกงกิน อ้างไม่จงรักภักดี เหตุผลซ้ำซากเหล่านี้ใช้มาทุกยุคสมัย ล้มรัฐเข้ามา อ้างว่าจะคืนความสุข พบแต่ความทุกข์ เศรษฐกิจชิบหายวอดวาย บริหารไม่เป็น เป็นแต่คอร์รัปชันมากมาย เรือดำน้ำไมโครโฟนรถไฟ เรื่อยไปถึงอุทยาน รู้ไหม ชาวโลกไม่เอารัฐประหารเขาแบนบอยคอตรายวัน พวกมันยังน่าไม่อาย กระทบส่งออก จี ดี พี ตกต่ำวอดวาย หลายคนต้องผูกคอตายเป็นหนี้ไม่มีจะกิน ผ่านมาหลายปี เห็นมีแต่ความตกต่ำประชาชนต้องชอกช้ำไม่เว้นแม้คนเคยอวย ประเทศไทยยากจนคณะรัฐประหารร่ำรวยคนเบื้องหลังยิ่งโคตรรวย คนซวยคือประชาชน